สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาทำชิฟฟ่อนเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นสูตรของแม่เดียร์ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะตีไข่แดงนะคะกับน้ำตาลนะคะ ให้น้ำตาลละลายจนเกือบหมดค่ะ จนไข่แดงนะคะ มีสีที่อ่อนลงนะคะ เป็นลักษณะเหลืองครีมนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำมันนะคะ น้ำมันนี่ติ๊กใช้น้ำมันมะพร้าวผสมกับน้ำมันทานตะวันนะคะ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมันมะพร้าวเพียวๆเลยนะคะ เค้กมันจะฉ่ำมากเกินไปนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ปรับสัดส่วนได้เองเลย คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ผสมแป้ง ผงฟู แล้วก็เกลือค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ร่อนค่ะ ใส่โถผสมค่ะ จากนั้นก็โปรส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ จนไม่เห็นเป็นเม็ดแป้งจับตัวเป็นก้อนๆนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมอแรงต่อนะคะ โดยการที่ตีไข่ขาวกับน้ำตาลค่ะ จนแป้งยอดอ่อนในลักษณะที่เฟิร์มนะคะ ตีด้วยสปีดกลางนะคะ จนไข่นะคะ ขึ้นเป็นฟองหยาบค่ะ แล้วเราก็ใส่ครีมออฟทาลงไปค่ะ หรือจะใส่น้ำมะนาวลงไปทดแทนกันก็ได้นะคะ พอฟองไข่ขาวเริ่มละเอียดขึ้นนะคะ เราก็ทยอยแบ่งใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ตีไข่ขาวมาสักพักนะคะ ไข่เริ่มเป็นฟองที่เนียนขึ้นเหมือนครีมนะคะ มีความเงาจากน้ำตาลที่ละลาย ทีนี้เมื่อเราเริ่มเห็นเป็นรอยตะกร้อนะคะ เราก็หยุดตีเช็คเมอแรงนะคะ ว่าตั้งยอดตามที่ต้องการไหมนะคะ ลักษณะเมอแรงที่ได้นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ นำเมอแรงที่ได้นะคะ ไปผสมกับส่วนผสมแรกนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ โดยแบ่งใส่ 3 ครั้งค่ะ พอตะล่อมไปสักพักนะคะ เหมือนเนื้อ batter จะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็โฟต่อค่ะ อย่างเบามือนะคะ สักประมาณ 10-15 รอบนะคะ โดยปาดด้านข้างและก้นโถ เพื่อให้แน่ใจว่าส่วนผสมเข้ากันดีจริงๆนะคะ อีกทั้งช่วยให้เนื้อ batter เนียนยิ่งขึ้นด้วยค่ะ พิมพ์ที่ติ๊กใช้นะคะ เป็นพิมพ์วงกลมนะคะ เบอร์ 3207 ค่ะ ติ๊กจะเทลงไปประมาณ 4/5 ของพิมพ์นะคะ ก็คือเกือบเต็มพิมพ์นะคะ เมื่อเวลาที่เราอบเค้กเสร็จแล้วนะคะ ตัวของเนื้อเค้กเนี่ยมันจะขึ้นมาเต็มพิมพ์สวยพอดีขอบเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ติ๊กก็นำไม้จิ้มฟันนะคะ มาวนเนื้อ batter นะคะ เพื่อช่วยตัดฟองอากาศขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ช่วยเกลี่ยนะคะ กระจายเนื้อเค้กนะคะ ให้เสมอกันค่ะ ติ๊กยังมีเนื้อ batter เหลือนะคะ ก็เสียดายนะคะ เดี๋ยวติ๊กใส่เพิ่มอีกพิมพ์หนึ่งนะคะ ก็จะได้พอดีนะคะ 7 พิมพ์นะคะ ต่อ 1 สูตรนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเนื้อมะพร้าวนะคะ มาวางตกแต่งบนหน้าเค้กตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปเข้าอบนะคะ ติ๊กใช้ไฟล่างอย่างเดียวนะคะ อบไป 8 นาทีค่ะ แล้วก็ค่อยปรับไฟเป็นไฟบนล่างนะคะ อบต่ออีก 5 นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ เราก็พักไว้ในพิมพ์นะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ให้ดูว่าเค้กนะคะ เขาเริ่มร่อนออกจากพิมพ์เล็กน้อยนะคะ เราก็แซะออกจากพิมพ์ได้เลย ถ้าเราทิ้งเค้กไว้ในพิมพ์นะคะ ก้นเค้กเราจะแฉะนะคะ แต่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ทีนี้ถ้าใครไม่อยากให้ก้นแฉะเนี่ย เราก็เอาออกจากพิมพ์มาพักไว้บนตะแกรงก่อนนะคะ พอเค้กนะคะ เย็นตัวลงแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอากลับเข้าไปใส่พิมพ์นะคะ เหมือนเดิมค่ะ